พลตำรวจตรีพยูธนศรีสืบวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 พร้อมพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เป็กทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการจับกุมคดีลักทรัพย์ของกลางจำนวนมากมูลค่ากว่า 500,000 บาทพร้อมกับผู้ต้องหาคือนายวรพงษ์หรือนิกพรหมฝ่ายอายุ 40 ปีซึ่งเป็นคนร้ายรายสำคัญที่ก่อเหตุคดีลักทรัพย์อย่างต่อเนื่องหลายครั้งสร้างความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชน โดยก่อนการจับกุมตัวเมื่อ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ที่บ้านหลังหนึ่งบนถนนสรานรื่นตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมกับชุดสืบสวนสภ.เมืองจึงสืบสวนหาตัวคนร้ายจากพยานหลักฐานต่างๆซึ่งลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายรายนี้จะใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะตระเวนไปตามบ้านเรือนที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ในช่วงกลางวันเมื่อพบว่าปลอดคนจะใช้เครื่องเจียตัดเหล็กแบบไร้สายทำลายกุญแจรั้วบ้านก่อนที่จะเข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์ ซึ่งกล้องวงจรปิดที่เจ้าของบ้านติดตั้งไว้สามารถบันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้จึงเป็นหลักฐานที่ชุดสืบสวนใช้แกะรอยเส้นทางที่ใช้หลบหนีจนสามารถจับกุมตัวเอาไว้ได้ และจากการนำหมายค้นเข้าตรวจค้นบ้านของคนร้ายพบของกลางเป็นจำนวนมากมูลค่ารวมกว่า 500,000 บาท ทั้งนี้จากการตรวจสอบข้อมูลและแผนประทุษกรรมของคนร้ายรายนี้พบว่าก่อเหตุมาแล้ว 3 ครั้งในระยะเวลาไม่ถึง 3 เดือนและหากประชาชนที่ถูกคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์และมีตำหนิรูปพรรณใกล้เคียงกับคนร้ายรายนี้สามารถไปขอตรวจสอบทรัพย์สินได้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยึดไว้ได้ที่สภ.เมืองอุตรดิตถ์ นาคาคาระดำรายงาน เช้าตรู่วันนี้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจังหวัดลำพูนสะพานท่าขามตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนปล่อยแถวปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดในห้วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2565 โดยมีพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เป็นประธาน มีนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพลตำรวจตรีบุญยวัฒน์เกิดกล่ำผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนรองนายกอบจ.ลำพูนและส่วนราชการร่วมปล่อยแถว โดยส่วนที่กำลังตำรวจทหารอาสาสมัครรักษาดินแดนเจ้าหน้าที่ปปส.ภาค 5 รวม 250 นาย ทั้งนี้จากข้อมูลการสืบสวนและข้อร้องเรียนของภาคประชาชนในส่วนของตำรวจภูธรภาค 5 พบว่ามีการแพร่ระบาดยาเสพติดทั้งผู้ค้าในหมู่บ้านชุมชนทั่วทั้ง 8 อำเภอในพื้นที่จังหวัดลำพูนรวมทั้งสิ้น 30 เป้าหมาย ทางด้านนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวว่า ในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำพูนได้มีแนวทางในการดำเนินการพร้อมกับเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องซึ่งจะส่งผลให้สิ่งของผิดกฎหมายอาจจะทะลักเข้าสู่พื้นที่ได้จึงมีมาตรการที่เข้มงวดยิ่งขึ้นซึ่งทางจังหวัดลำพูนถือว่าเป็นจังหวัดที่มีเส้นทางผ่านของยาเสพติด ดังนั้นในการดำเนินการในครั้งนี้โดยเฉพาะในเรื่องของการปราบปรามจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวกฤษยศพิงคสันรายงาน พลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมอบายมุขและสถานบริการพร้อมอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงก่อนเทศกาลลอยกระทงของตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีเจ้าหน้าที่ชุดสวาท EOD ตำรวจทางหลวงตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสันติบาลพิสูจน์หลักฐานกำลังพลตำรวจท้องที่ฝ่ายปกครองกอรมนอปพรอาสาสมัครกู้ภัยกาฬสินธุ์ร่วมกำลังพลในการร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าในช่วงสัปดาห์นี้จะเข้าสู่วันลอยกระทงซึ่งในวันดังกล่าวประชาชนส่วนใหญ่จะออกมาร่วมประเพณีลอยกระทงอาจทำให้เกิดปัญหาด้านการจราจรและปัญหาอาชญากรรมรวมทั้งปัญหาความเดือดร้อนและอันตรายที่เกิดจากการเล่นดอกไม้เพลิงพลุประทัดและโคมลอยตลอดจนอาจเป็นช่องโอกาสให้กลุ่มมิจฉาชีพหรือผู้ที่ไม่หวังดีเข้าไปก่อเหตุขโมยทรัพย์สินอาชญากรรมหรือสร้างความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงได้ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมอบายมุขและสถานบริการพร้อมกับอำนวยความสะดวกด้านการจราจรอย่างเข้มงวดมากขึ้น ทีมข่าว Tiger News รายงาน กองพันต่อสู้อากาศยานที่ 22 กรมต่อสู้อากาศยานที่ 2 โดยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งและกองพันรักษาฝั่งที่ 11 กรมรักษาฝั่งที่ 1 ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา โดยพลเรือโทอาภกรอยู่คงแก้ว ผู้บัญชาการทัพเรือภาค 3 นาวาโทศักรินทร์ซื่อสงวน ผู้บังคับกองพันต่อสู้อากาศยานที่ 22 นาวาโทกันตพลสุภรงคะ ผู้บังคับกองพันรักษาฝั่งที่ 11 กรมรักษาฝั่งที่ 1 หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ชุดครูฝึกค้นหาและกู้ภัยในเขตเมือง USAR ทีมได้ทำการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ มีการฝึกทบทวนและมอบอุปกรณ์ให้กับชุด USAR ทีม เป็นการพัฒนาศักยภาพการกู้ชีพ และแนะนำอุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยโดยระบบเชือกขั้นพื้นฐาน และการบำรุงรักษาอุปกรณ์ ระบบบัญชาการเหตุการณ์และการปฏิบัติงานค้นหากู้ภัย การใช้เปลตะกร้า การค้นหาและกู้ภัยอย่างรวดเร็ว การค้นหาทางกายภาพ เทคนิคการตัดเจาะ เทคนิคการเคลื่อนย้ายวัตถุหนักออกจากผู้ประสบภัย และการทำระบบเชือกในแบบต่างๆ โดยมีผู้เข้ารับการฝึกจำนวน 36 นาย การอบรมในครั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม จนถึง 1 พฤศจิกายน รวมเป็นเวลา 5 วัน โดยวันนี้มีการตรวจเยี่ยมชมการสาธิตต่างๆ และการมอบอุปกรณ์การกู้ภัย โดยมีนายโชคชัยเมืองสงหัวหน้าหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลจังหวัดพังงา รวมถึงหน่วยงานต่างๆ เข้าชมการสาธิตในครั้งนี้ นิตยาแสงมณี รายงาน นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมคิกออฟฟื้นชีวิตถังขยะเปียกลดโลกร้อนที่บริเวณแปลงผักสวนครัวจวนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี โดยมีแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดจันทบุรีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในกิจกรรม โดยเป็นกิจกรรมหนึ่งตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดจันทบุรีที่กำหนดจัดกิจกรรมพร้อมกันทั้งจังหวัดทั้งในระดับอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน กิจกรรมประกอบไปด้วยการฟื้นชีวิตถังขยะเปียกเดิมโดยการตักขยะอินทรีย์จากถังขยะเปียกเดิมใส่โคนต้นไม้และร่วมสร้างชีวิตถังขยะเปียกใหม่ด้วยการฝังถังขยะเปียกใบใหม่ผลของกิจกรรมนี้คาดว่าถังขยะเปียกในครัวเรือนที่ไม่ได้ใช้งานอยู่36%จะกลับฟื้นขึ้นมาใช้งานได้ดังเดิมส่งผลให้จังหวัดจันทบุรีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะมียอดถังขยะเปียกลดโลกร้อนได้ถึง54%สำหรับในส่วนที่เหลือนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะดำเนินการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้จัดการฝึกอบรมให้ความรู้ในเรื่องการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนให้กับผู้นำชุมชนประชาชนในพื้นที่ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนและจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนให้ได้ครบ 100% ภายในเดือนธันวาคมนี้ เจรัญบรรยงเสนารายงาน ที่สำนักงานบริษัทรัตนพรแลนด์แอนด์เฮาส์หมู่ที่ 7 บ้านคลองโสมตำบลศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีได้มีการจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระและทำบุญบริษัทประจำปี 2565 โดยคุณเนิ่นเมตตาประธานบริษัทรัตนพรแลนด์แอนด์เฮาส์จำกัดร่วมกับคณะผู้บริหารและพนักงาน ร่วมพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในโอกาสเข้าสู่โครงการเฟส 3 ของโครงการบ้านรัตนาพร โดยมีนายชาวันนิยมในอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานโดยได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลและเครื่องสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์9รูปเพื่อความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรือง ทั้งนี้บริษัทรัตนพรแลนด์แอนด์เฮาส์ยังได้ช่วยเหลือชุมชนอาทิการสร้างห้องน้ำให้กับวัดการมอบทุนการศึกษากับเด็กนักเรียนหลายโรงเรียนในชุมชน และล่าสุดได้ลงไปช่วยเหลือบ้านที่ถูกพายุพัดพังเสียหายพร้อมกับนำสิ่งของและเงินไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงโดยทางด้านคุณเนิ่นเมตตาผู้บริหารได้กล่าวว่าชีวิตที่ผ่านมาตนเคยลำบากมาก่อนก็เลยรู้สึกถึงความลำบากของพี่น้องภายในหมู่บ้านสิ่งไหนที่ช่วยได้ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือชุมชนโดยไม่มีข้อแม้และได้ทำแบบนี้มานานหลายปีแล้ว ทีมข่าว Tiger News รายงาน